โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาอัปเดตกราฟกันสักนิดนึงนะคะ จากเมื่อวานเนาะจบเป็นแท่งอะไรแล้วก็มีโอกาสจะเป็นทรงยังไงได้บ้างนะคะอ่ะมาดูแท่ง day กันเลยนะคะ day เมื่อวานนะคะ จบเป็นแท่งแบบบ่งบอกการไปต่อนะคะ แต่การไปต่อของเขาเนี่ยเขาจะไปต่อถึงโซนบริเวณไหนตอนนี้นะคะสำหรับสำหรับการตีโซนของไอนะไอก็จะมองโซนนี้เป็นหลักนะคะโซนนี้ก็เป็นโซนที่ดีมากๆในการวางแผนในการเข้าออเดอร์ sell นะด้วยการ confirm divergence ก็ดีในการ confirm โซนก็ดีแล้วก็ในการ confirm เอ่อ supply ก็ดีนะคะ ซึ่งเป็นโซนที่ค่อนข้างหลายเงื่อนไขมากๆเลยนะคะ เราลองมากางตัวแบบ confirm อีกสักตัวหนึ่งว่าโซนนี้ติดอะไรได้บ้าง ติด ห้าสิบ ด้วยนะคะ ซึ่งอันนี้ไอก็มองว่าโซนนี้ค่อนข้างแข็งเนาะในการที่แบบจะออกออเดอร์ sell นะคะ แต่ ด้วยพฤติกรรมเนี่ยเขายังคง confirm ว่าวันนี้มีโอกาสส่งแรงขึ้นนะคะ แต่การส่งแรงขึ้นเนี่ยเราก็ต้องมาดูตอนปิดจบวันเนาะว่าปิดจบวันแล้วเนี่ยแท่งจะเป็นแท่งเขียวหรือกลับมาตบแท่งแดงแล้วก็กลืนกินแท่งก่อนหน้านะคะ ถ้าเป็นการแบบจบแท่งแดงแล้วกลืนกินแท่งก่อนหน้าเนี่ยสำหรับทิศทางของการออกออเดอร์ sell เนี่ยก็แบบเข้าเข้าทางมากนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าไม่นะคะแล้วก็จบแท่งเขียวก็อาจจะต้องรอ confirm ในโซนถัดไปเนาะแต่ตอนนี้นะคะโซนนี้เนี่ยการ sell คือไอทิ้งยาวเลยนะคะสำหรับไอนะคะ ทีนี้นะคะเรามาดูกันต่อจนกว่ามันจะเกิด pattern นะคะจนกว่าจะเกิด pattern หรือวิ่งไปชน เอส แอล นะคะใครอยู่ในกลุ่มก็จะรู้อยู่แล้วว่าตั้ง เอส แอล sell โซนนี้อยู่ตรงไหนนะก็ตั้งตามกันได้เลยนะคะแล้วก็ปล่อยแล้วก็ไม่ต้องออก over lot นะคะเพราะว่ามันก็คือไกลนั่นเองเนาะอ่ะอันนี้ก็คือเป็นโซนของ day นะคะทีนี้มาดูแนวรับของ day สักนิดนึงว่าถ้าเขามีการแบบย่อตัวมานะคะเราจะมอง buy กันได้ไหมแล้ว buy โซนไหนได้นะคะซึ่งโซนต่างๆเหล่านี้ก็เป็นโซนที่เราวางแผนในการออกออเดอร์ buy ได้เลยนะคะก็จะเป็น ราคาที่หนึ่งนะคะก็จะเป็นหนึ่งเก้าห้าสี่นะคะราคาที่สองก็จะเป็นหนึ่งเก้าสองสี่จุดแปดหกนะคะราคาที่สามก็จะเป็นหนึ่งเก้าศูนย์เจ็ด จุดห้าห้านะคะอันนี้ก็จะเป็นราคาต่างๆตามโซนหนึ่ง สอง สามนะคะของแนวรับ day เนาะอ่ะไปต่อนะคะในสี่ชั่วโมงกันสี่ชั่วโมงนะคะบอกอะไรเราบ้างนะคะเดี๋ยวรอดูเลยว่าอีกสิบห้านาทีเนี่ยแท่งเทียนปิดอย่างไรนะคะถ้าแท่งเทียนเขาปิดแบบมีเนื้อเทียนกลืนเข้าไปอย่างนี้นะคะสิ่งที่เราจะสังเกตเลยนะคะก็คือตรงนี้นะคะเป็นแนวต้านกลายเป็นรับนะคะเราจะมองแนวรับกันตรงนี้เพื่อที่จะ buy ขึ้นไปนะคะก็จะเป็น หนึ่งเก้าแปดศูนย์จุดเก้าเก้า เอ่อ เก้าหก นะคะอันนี้ก็จะเป็นโซนที่แบบเรา buy ขึ้นไปได้เนาะแล้วก็เก็บนะคะมันก็อาจจะวิ่งมาเป็นการย่อตืด แบบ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  มันก็อาจจะแบบเป็นการวิ่งย่อมาตืดนะคะแล้วก็ตืดอ่าอะไรประมาณนี้ซึ่งอยู่ในกรอบนี้ก็วิ่งอยู่ประมาณกี่จุด ก็พันจุดนะคะ ก็วางแผนในการเก็บเก็บกำไรกันได้นะคะอ่าทีนี้นะคะใครที่แบบว่าเหมือนไออ่ะเหมือนไอติด sell อยู่เนาะไอออก sell ไปนะคะเหมือนแบบนี้นะคะไอพอย่อมาปุ๊บไอก็จะ hedge เลยนะคะก็ hedging เลยนะคะแล้วก็รอดูทรงในการทำทรง pattern กลับตัวเนาะถ้าเมื่อไหร่ทำทรง pattern กลับตัวปุ๊บไอถึงจะ cut buy ออกนะคะแล้วก็ sell เพิ่มลงมานะคะอันนี้ก็คือการวางแผนคร่าวๆของออเดอร์ที่แบบไอกำลังออกอยู่ณปัจจุบันนี้นะคะอ่ะทีนี้นะคะเรามาดูกันว่าโซนแล้วจากโซนตรงนี้ต้านเป็นรับดูแท่งเทียนอีกสิบกว่านาทีเนาะที่ปิดนะคะแต่ถ้ารูดไส้กลับมาปิดตามแนวต้านนะคะอันนี้ก็ถือว่ามีโอกาสลงมากกว่าขึ้นนะคะอ่ะไปต่อกัน โซนนี้นะคะแนวรับอยู่ตรงไหนนะคะแนวรับก็จะมีแบบโซนย่อยนะอันนี้โซนย่อยนะแต่ถามว่าถ้ามันรูดไส้ลงมาปิดเนี่ยตรงนี้ไม่น่าออกออเดอร์นะคะแต่ถ้าสมมุติว่าเขาปิดขึ้นไปเป็นแท่งเขียวนะโซนนี้คือโซนที่หนึ่ง หนึ่งเก้าแปดศูนย์จุดเก้าหกอันนี้คือโซนที่หนึ่งที่แบบวางแผนได้นะคะของ time frame สี่ชั่วโมงส่วนอันนี้ก็จะเป็นโซนที่สองนะ หนึ่งเก้าเจ็ดสี่จุดสองสองห้า นะคะอันนี้ก็จะเป็นโซนที่สองที่แบบโอกาสในการแบบสวิงแล้วก็ดีดขึ้นไปตามกรอบเนี่ยเป็นไปได้นะคะเป็นไปได้เลยเนาะอ่ะอันนี้ก็คือต้องรอดูแบบแท่งสี่ชั่วโมงปิดเนาะว่าเขาจะปิดแบบไหนนะคะอันนี้ก็จะเป็นโซนสี่ชั่วโมงไปต่อที่หนึ่งชั่วโมง สิ่งที่เราจะสังเกตเลยนะคะหนึ่งชั่วโมงมีการปิดแล้วเนาะแต่ก็มีโอกาสเป็นการเบรกหลอกนะคะอันนี้ก็ต้องระวังกันดีๆนะคะต้องระวังกันดีๆเนี่ยเหมือนอันเนี้ยเหมือนเป็นการเบรกเนาะแต่ก็มีโอกาสเบรกหลอกนะคะดังนั้นก็แบบ ถ้าเราจะ buy เนี่ยก็ให้มา buy โซนด้านล่างดีกว่านะคะให้มา buy โซนด้านล่างดีกว่าเนาะอ่าซึ่งเขามีการย่อมาก็รอจบสี่ชั่วโมงก่อนถ้าจบโอเคนะคะเราก็ buy จากโซนนี้เป็นโซนหนึ่งก่อนได้เลยนะคะแต่ถ้าไม่ก็ เอ่อถ้าไม่คือรูดไส้กลับมาเนาะแล้วปิดสี่ชั่วโมงแบบเป็นไส้อ่ะอันเนี้ยก็แบบรอให้แบบอยู่ในกรอบเล็กๆแบบนี้ดีกว่านะคะในการออกออเดอร์เนาะแต่ถามว่าวันนี้เราออกออเดอร์ในกรอบ โซนนี้คุ้มไหม ถ้ามันจะเกิด pattern เนาะ หกร้อยจุดก็น่าจะได้อยู่แต่ต้อง เอส แอล ชัดมากนะคะ เอส แอล ชัดมากเพราะว่าถ้า เอส แอล ไม่ชัดเนี่ยแพ้กันอีลุงตุงนางเลยนะ เอ่อ เอส แอล ถ้าไปด้านต้านบนก็หนึ่งเก้าแปดแปดแต่ถ้าลงมา รับก็หนึ่งเก้าหกแปดจุดเจ็ดสาม ข้างบนหนึ่งเก้าแปดแปด หนึ่งเก้าแปดเก้านะคะข้างบนหนึ่งเก้าแปดเก้าเนาะ เอส แอล อันนี้ก็จะเป็นโซนที่แบบ เตรียมแผนในการวางเข้าออเดอร์นะในโซน time frame เล็กๆนะคะตอนกลางวันเนาะอ่ะไปต่อสิบห้านาทีมีอะไรให้เห็นบ้าง ก็ก่อเป็น pattern คือ sideway แหละนะ sideway sideway แบบนี้นะคะจะไปอย่างไรต่ออันนี้คือ sideway ของเขานะ อันนี้คือ sideway ของเขาซึ่ง sideway เนี่ยเดี๋ยวไอขอเปลี่ยนสีหน่อย อ่ะ ซึ่ง sideway เนี่ยตอนเนี้ยมันเหมือนเป็นการเบรกกรอบใช่ไหมแต่เหมือนที่บอกต้องรอจบสี่ชั่วโมงนะว่าแบบเป็นยังไงนะคะถ้าจบแบบ รูดไส้กลับมาปิดใต้ต้านอ่ะอันนี้ก็มีโอกาสลงต่อนะคะก็อาจจะแบบมารอแนว sell แล้วก็มารอรับแนวรับในการ ที พี อะไรเงี้ยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโซนคร่าวๆนะคะในในการวางแผนเตรียมการเทรดอืมโซนคร่าวๆในการวางแผนเตรียมการเทรด ซึ่ง สิบห้า นาทีเนี่ยก็ก่อตัว sideway ชัดแหละนะคะ แต่ว่าเป็นการชัดที่ ที่เป็นการติดโซนใหญ่มากนะคะ เป็นการติดโซนใหญ่มาก ดังนั้นเนี่ย ถ้าเราเข้าออเดอร์แล้ว เอส แอล เราไม่ชัดในการที่แบบเล่นตามกรอบเนี่ยไอบอกเลยว่าถ้ามันหลุดไปทางไหนทางหนึ่งเนี่ยยับเลยนะคะ ยับเลย ดังนั้นเนี่ยก็ เอส แอล กันดีๆในโซนนี้นะคะ เพราะมันเก็บกำไรได้แต่ในขณะเดียวกันคือเราก็ต้องมีจุดยอมแพ้ชัดเจน เพราะถ้าวันนี้เราเก็บกำไร buy sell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  อยู่ในกรอบเนี่ย มันก็คือการเตรียมแผนที่สามารถเก็บตอดกำไรมาหลายๆรอบได้แล้วนะคะ แต่ทีนี้การ buy sell buy sell buy sell เนี่ย ถ้าเราไม่มี เอส แอล ชัดเจน เดี๋ยวเราจะไปเสียเอาไม้สุดท้ายนะคะ อันนี้ก็คือฝากคร่าวๆแล้วในการเตรียมแผนการเทรด อีกอย่างหนึ่งนะคะอันนี้คือจุดหนึ่งที่แบบวันนี้ทำไมถึงมองเริ่มมองหน้า sell เนาะเริ่มเริ่มนะ แต่ยังไม่ยังไม่แบบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะแปดสิบเปอร์เซ็นต์นี้ถือว่าเริ่มมั่นใจนะ แต่ว่าอันเนี้ยยังประมาณ หกสิบห้าเจ็ดสิบ เนี่ย เพราะอะไรนะคะ confirm แค่จุดจุดเดียวเลยนะคะ ก็คือ divergence หลาย time frame ตั้งแต่ สิบห้า ตั้งแต่ สามสิบ ตั้งแต่ หนึ่ง ชั่วโมง ตั้งแต่ สอง ชั่วโมงนะคะ แล้วก็ขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ย สี่ ชั่วโมงนะคะ แล้วก็อ่ะมาดู day กัน day เป็นไหม day เป็นหรือเปล่า อ่า day ไม่ได้เป็นนะคะ day ไม่ได้เป็นต้องย่อยลงไปนะคะ ซึ่งย่อยลงไปปุ๊บเนี่ยก็เป็นสี่ชั่วโมงเนาะสี่ชั่วโมงเนี่ยเป็นชัดมากเลยนะคะของไดของการ divergence นะคะของสิ่งที่เกิดโซนให้เราเห็นชัดนะคะ ว่ามันเป็นการต้านแรงแล้วนะคะ ดังนั้นที่เหลือคือรอเกิด pattern เลย ถ้าเขาเกิด pattern แบบตบราคาลงมา แล้วเกิดเป็นการสร้าง double top ก็ดี หรือการการสร้างแท่งเทียนแบบกลับตัวก็ดี ก็ถือว่าโซนนี้เป็นโซนที่สวยมากในการเข้าออเดอร์ sell แล้วก็กลับมากินลึกๆเลยที่ประมาณ สาม สี่ ห้าพันจุดนะ ที่เหลือคือรอ confirm pattern นะคะ อย่างเดียวเท่านั้นนะคะสำหรับใครที่แบบเตรียมแผนกันแล้วว่าจะเทรดเอ่อกะเอ่อเข้าออเดอร์แล้วก็เทรดทำกำไรในตลาด forex นะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดี ขอให้ทุกคนกำไร ขอให้ทุกคนพอร์ตฟ้านะคะ ที่เหลือคือเราแค่ฝึกจิตใจเรานะคะ ในการวางแผนและเตรียมแผนการเทรดแล้วปล่อยให้มันวิ่งตามระบบนะคะ บางครั้งโอกาสชนะ win rate มันสูงอยู่แล้วเรารู้นะคะ การเล่นตามระบบ ดังนั้นโอกาสแพ้สักครั้งสองครั้งเนี่ยปล่อยมันบ้างนะคะ ปล่อยมันเพื่อให้มันเป็นไปตามระบบนะคะ ทุกอย่างบนโลกใบนี้ไม่มีอะไรที่มันแน่นอนเนาะในสิ่งที่มันแน่นอนคือวันนี้คุณใช้ระบบอะไรในการเทรดนะคะ ถ้าคุณใช้ระบบนั้นแล้วคุณเช็คมาแล้วว่าระบบนั้นเป็นระบบที่ดีนะคะ เป็นระบบที่เก็บกำไรได้ โอกาสเก็บกำไรสูงนะคะ เราก็แค่ปล่อยให้มันวิ่งไปตามระบบเท่านั้นเองนะคะ การที่จะเจอแพ้สักครั้งสองครั้งเนี่ยมันก็เป็นเรื่องค่าเฉลี่ยของการเทรดในตลาด forex อยู่แล้วนะคะ ดังนั้นคือไม่ต้องไปซีเรียสมันเลยนะคะ เราแค่บริหารหลอตให้ดี แล้วก็บริหารการจุดเข้าของเราให้ดี แล้ววางแผนให้ดีแค่นั้นเองนะคะ ที่เหลือก็ปล่อยให้มันวิ่งตามระบบ อยากให้ทุกคนประสบความสำเร็จในตลาด forex ขอให้ทุกคนโชคดี และทำกำไรอย่างยั่งยืนกับตลาด forex นะคะ สวัสดีค่ะ